สวัสดีค่ะพี่น้องมามื้อนี้ ขูดบักพร้าวเตรียม เฮ็ดขนม มื้ออื่นวันพระบุญข้าวสากพี่น้อง ห่อข้าวต้มขนมห่อข้าวสาก บุญข้าวสากพี่น้องทักทายนะคะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ เป็นบุญ เป็นบุญประเพณีพี่น้องแถวอีสาน บุญข้าวสาก มื้อฮอดบุญก็จะมากินข้าวสากกันละพี่น้องเอ้ย มา <laughs> กินข้าวสากเด้อกำลัง <laughs> นั่งห่อข้าวต้มค่ะสิเฮ็ด เฮ็ดข้าวต้มขนมค่ะ ขูดมะพร้าวก่อนนะคะกำลังขูดมะพร้าวค่ะ ขูดมะพร้าวค่ะ ทักทายพี่น้องค่ะ ฝนก็ตกลิ้นเด้พี่น้องฝนตกบ่อยู่บ้าน นี่นี่ก็ฝนตกค่ะ อันนี้สิเฮ็ดอันข้าวเปียกสาคูมะพร้าวอ่อนค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อสิแซ่บๆเดี๋ยวห่อให้สิให้ห่อให้เบิ่งแล้วก็สิเอิ้นมากินเด้อบัดนี้เด้อมากินข้าวมันสิบุญข้าวสากค่ะพี่น้องคนอีสานเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเตรียมบุญข้าวสากกันค่ะ